ครับ ถ้าผมอยู่กับผู้หญิงสองสองต่อสองผมควรทำไงครับ
อันที่หนึ่งถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาสะกิดว่าคุณคุณโอเคไหมจะตอบว่าไง
โอเคครับ
โอเคครับปอแกก็ตอบตัวแกเองแล้วมีหนุ่มคนไหนไม่โอเคไหมครับ โอเคหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ครับว่าเป็นผู้ชายจำเป็นไหมว่าอยู่กันสองต่อสองแล้วจะต้องมีความสัมพันธ์ผู้หญิงเราก็ต้องระวังให้ดีนะถ้าเกิดไปมีเขาตื่นเช้าขึ้นมาก็เขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่วงการผู้ติดเอดส์จะทำไง ฮะ หรือไม่ก็คุณคุณอีกอีกสักเดือนต่อมาประจำเดือนขาดน่ะสงสัยลูกคุณน่ะ นะครับสรุปว่า ความรักที่เขาเรียกว่ารักชั่วค่ำคืนเขาเรียกรักชั่วค่ำคืนเจอกันแล้วไปมีความสัมพันธ์กันปลอดภัยไหมครับ ไม่ปลอดภัยไม่จำเป็นก็อย่ามีนะแต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นอย่าลืมสวมถุงยางอนามัยก่อนมีกิจกรรม